ามแล้วอยากถามทางลุงนี่ว่าสิได้เฮ็ดบ่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ในราคาโตที่คุยกันมื้อนั้นน่ะนะลุง
เออตัวราคาตัวที่คุยกันมื้อนั้นข้อยก็เว้าผิดพลาดเนาะเพราะว่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดล้านแปดกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกันมื้อนี้ก็มาที่ป้านางพี่น้องเอ้ยว่าสิมาคุยมาถามเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานแล้วก็สิมาจ่ายเงินค่าเสาแหน่เนาะมื้อนั้นเฮาคุยกับทางลุงศูนย์เพิ่นไอ้เรื่องเฮ็ดเรือนป้านางนี่แหละว่าเท่าใดทางลุงเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รับปากเฮ็ดดอกมีแต่เพิ่นเว้าคร่าวๆไป แต่ว่ามื้อนี้เฮามาถามใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าสิในราคาที่เพิ่นเว้ามื้อนั้นบ่ สองหมื่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่คุยกัน แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้ตกลงว่าสิเฮ็ดหรอกมีแต่คุยกันถามกันไถ่กันไปซื่อๆเนาะจั่งใดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็เดี๋ยวสิไปถามทางลุงศูนย์เพิ่นเลยบัดนี้ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดเฮาก็สิให้เพิ่นไล่ไม้ไล่ตอกให้ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็ต้องได้หาผู้ใหม่เนาะบางทีมื้อนั้นเพิ่นเว้า สองหมื่น เพิ่นทันได้คิดก็มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็เลยมาหาใหม่แล้วก็ถามใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะอ่ะจั่งใดเฮาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามทางลุงศูนย์ก่อนก่อนสิเข้าไปถามเนาะหรือว่าไปเบิ่งไปชมนำกันเฮาก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เนาะที่มอบเวียกมอบงานให้หาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยไปถามเบิ่งว่าทางลุงศูนย์เพิ่นสิตกลงเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยฮะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาฮอดทางเฮือนป้านางแล้วก็เฮือนป้าบุญนี่แหละสิมาถามทางลุงศูนย์แหน่ว่าเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเฮือนป้านางเนาะเฮาคุยกันมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าจักสิคุยจั่งใดที่เราเว้าออกไปสองมื้อน่ะเราเว้าเล่นหรือว่าเราเว้าอีหลีเนาะที่คุยกันมื้อนั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้รับปากว่าสิเฮ็ดดอกมื้อนี้ก็สิเอาเงินมาจ่ายค่าเสานั่นแหละเสาต่อเนาะแล้วเฮาก็สิถามทางลุงเพิ่นเลยว่าตกลงเพิ่นสิเฮ็ดบ่หรือว่าเพิ่นเว้าซื่อๆบ่ถ้าว่าทางลุงเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเฮาก็สิได้ถามเรื่องไม้เรื่องตอกเลยว่ามีเท่าใดเท่าใดเนาะเฮาสิได้สั่งมาทีเดียวหั้นนะเฮ็ดบ่เฮ็ดก็สิรู้กันมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิเข้าไปหาทางลุงศูนย์ซะก่อนว่าเป็นจั่งใด ตกลงเพิ่นเฮ็ดบ่เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะสิเฮ็ดให้แบบนี้เนาะเฮ็ดเฮือนป้านางนี้อ่าคือมื้อนั้นก็ถามลุงศูนย์แบบคร่าวๆไปก่อนอ่าเราก็ยังบ่ได้ตกลงว่าเออข้อยสิเฮ็ดดอกเราก็ยังบ่ได้ตกลงเนาะส่วนมื้อนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็ทางเฮือนป้าบนอ่าสบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกคนโดยสบายดีป้าโดยเอานั่งพุ่นบ่อืมไปได้คือว่ามาถ่าจนนะ <laughs> ทางลุงสู่
โอ้ยไปเขาป่าเขาดงไปนี่นี่หันหันหาไม่หาตอกนี่ล่ะ
เออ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 ไปนี่นี่หันหันติ
เออ
อืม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 
ก็เลยนั่น
โอ
ก็เลยช่วยบัดนี้
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่านนี่ก็บ่ได้มาว่าสิมาก็ให้ลูกชายมาส่งเมื่อแห้งว่านนี่นะ
อ่ะ อืมเมื่อยแห้ง
เออ
เออป้ายับมาทางพี่เด้อมันบ่เข้ากล้องแล้วเจ้าน่ะแม่น
ออกมาแต่ดงแล้วโอ้ยแค่นั้นว่า เขา
เออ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 นั่งนี่ก็ได้
ให้ลูกมาส่งซะว่ะ
เออให้ลูกมา
โดย
เฮาก็มาบ่ได้ทันดอกตอนเพิ่นอันเอาเสามาเนาะ
โดย
อืมอ่ะ
ลูกชายเพิ่นมาส่ง
โดยโดยอ่ะเบิ่งเด้อขอขออนุญาตเด้อลุงเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์
อ่าเจ้าเจ้า
ทางลุงก่อน
เป็นหยัง
อ่าคือว่ามื้อนี้ก็สิมาจ่ายเงินลุงเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อ่ากับจ่ายเงินแล้วก็ค่าเสาเพิ่นเนาะคุยกันมื้อนั้นว่าเสาละสองแสนบ่
โดย แม่นแหละ
งามเบิดคู่ต้นอยู่ติคู่เสาอยู่ติ
โดยเออก็ว่าก็ว่างามอยู่หั่นแหละ
<laughs> ไม้มันหายากติ
เออไม่มันก็บ่อยากมีแหละเดี๋ยวนี้หาอ่า
โดยไม้มันหายากแน่เนาะ
อ่า อืม
อ่ายังเมียบ่นี่น่ะ
เออมี
โอ้เมียลูกสาวอันนี้
ลูกสาว
เออ <laughs> มามื้อนี้ก็มาจ่ายเงินเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าก่อนสิจ่ายเงินจ่ายคำก็กับเฮาก็อยากถามเลยแน่ว่าเรื่องเรือนเรื่องซาน
อ่า
ที่สิเฮ็ดให้ป้านางนี่แหละเสาก็มาแล้วมีแต่ว่าหามื้อหายามแล้วอยากถามทางลุงนี่ว่าสิได้เฮ็ดบ่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ในราคาโตที่คุยกันมื้อนั้นน่ะนะลุง
เออตัวราคาตัวที่คุยกันมื้อนั้นข้อยก็เว้าผิดพลาดเนาะเพราะว่าข้อยบ่ได้คิดไร
โอ
เออในเมื่อเว้าเว้าไปก็มันก็ผิดพลาดคือว่าแหละขอโทษขออภัย
้ โดย
เออในมามื้อนี้ก็ข้อยคิดไรเบิ่งแล้วก็มันก็ราคมราคาก็คันว่าเว้าท่าแท้ก็ต่ำสุดแหละ สามหมื่นห้าพัน นะ
โอ
เออ้
มื้อนั้นเพิ่นเว้าสองหมื่นบ่ทันได้คิด
เออเว้าเว้ามื้อนั้นบ่ได้คิดไรเนาะเพราะว่าไม้กับปูนมันก็เคียงคู่กันไปมันก็ไล่ไล่แบบราคาไล่เป็นแมตเป็นกะเล่คือกันหั่นนะแล้วมาคิดมาเฉลี่ยแล้วก็มันก็ตกอยู่ประมาณ
โดย โดย
สามหมื่นห้าพัน นะต่ำสุดแหละนะ
อื
เออแล้ว
ม
อ่า
อืม ทั้งเทพื้นเทหยังให้เลย
เออเทพื้นแต่ว่าบ่ได้ก่อตารางว่าซั่นซะเออ
อ๋อๆๆรวมหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งติดบานติดอิหยังให้เรียบร้อย
โดย โดยติดบานติดหยังให้เรียบร้อยเบิด
อ๋อ
นะอ่า
แต่ว่าฝานี่ก็ใส่ฝาแบบนี้แหล้วบ่ได้ใส่ฝาแป้นดอก
นะ เออ อ่า
อ๋อเพิ่นเว้ามื้อนั้นสองหมื่นน่ะเพิ่นบ่ทันได้คิดไล่ว่าซั่นซะ
สองหมื่นนะ เออ แม่นแม่น
บัดนี้เมื่อนอนคิดเนาะนอนคิดนำคิดเบิ่งมันบ่บ่บ่พอ
มามามาคิดไล่เลยเออมาคิด แม่น
อ๋อ
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากได้สามหมื่นห้า
เออสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าแหละสิสิเฮ็ด
ในราคา อ๋อ
นะเออ
อ๋อๆๆ
สิพอเป็นไปได้ว่าซั่นซะเออ
อืม อือๆ
คันว่ารุดหันแล้วก็มันก็ไปบ่รอดแหละ
อืม
กูมือนี่เว้าพื้นของชีพท้องตลาดเนาะกะมันก็โอ้มันมันยังก็แพงมันยังก็แพงแหละคู่มือนี่นะเว้าซั่นซะเงินคู่มือนี่มัน
โดย
โอ้ย
อ่าจั่งใดเด้บาดนี้ป้านางสิบ่ได้โจ๊ะอีกบ่บาดนี้
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดน้อทางเรือนป้านางนี่คือมาคาดุแท้ได้แต่งอันขอเจ้าที่เจ้าทานอยู่บ่ป้า
ฮะ ว่านี่แหละสิขอก็สิขอบัดนี้แหละ
เวลาสิได้ย้ายมาอยู่ที่อยู่ฐานได้แต่งขันห้าขันแปดอันขอนำเจ้าที่เจ้าทานอยู่บ่คือมา
อืม เออ แม่นแหละ
แม่ใหม่ก็ไม่สิมาอีหลีหลอเนาะ
คือว่ามาขัดข้องกะด้อแท้
แม่น <laughs> เห็นว่าเป็นแม่ใหม่ก็สิมาอีหลีก็คือ
ขนาดขุดขุมยังบ่ได้ย่ออยู่บัดนี้
อ่า
ยังบ่ได้ย่อติ
มาผัดทางสร้างเพิ่
ของพอ
โดย
นผัดเปลี่ยนแผนใหม่บาด
พอย่อแล้วก็ยังบ่ได้ย่อเนาะ
เออ
เออมาบัดนี้ผัดเปลี่ยนแผนใหม่มื้อนั้นว่าสองหมื่นบัดยังบ่ได้คิดว่ามาบัดคิดได้ว่าสามหมื่นห้าบัดนี้ เปลี่ยนแปลงแล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ที่แรกเราว่าคันราคานั้นเราว่าสิมาถามเจ้าเรื่องไม้เรื่องตอกเนาะมันสิมีเท่าใดเท่าใดแหละเราสิได้สั่งมาเลยแบบนี้นะบัดนี้คันเจ้าเว้าในราคานี้เนาะ
อืมโดย
เราก็ต้องไปคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นใหม่
แม่น
ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่สิว่าจั่งใด
เออแม่นน่ะ
เราก็เพราะว่าเพิ่นได้ยินในคลิปมื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าโอเคอยู่
อืม
เพราะว่าทางเรือนมันก็ฝาแป้นมันก็บ่ได้ใส่หั้นนะแล้วก็ไม้เราก็บ่ได้กบบ่ได้หยังจับใส่โลดเพิ่นว่านะ
อืมๆ อืม
นี่เราเป็นสาวต่อย
ทางผู้ใหญ่ เออทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าเออโอเครับรับอยู่คันเลาเฮ็ดก็จ้างเลาว่าซั่นเสียงรถเพิ่นปรับดินเด้อพี่น้องรบกวนแหน่จัก
โดย
อา
หน่อย เพิ่นไถสวนมันบัดนี้เอาจั่งซี้แหล้วเราก็สิคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นใหม่ก่อน
เออๆๆคุยบ่ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าแนวใดก็อ่า
ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด แล้วก็ถามเบิ่งหลายคนก่อนเนาะสร้างก็เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้ถามไผใด
จัง โดย อา เออๆ
เพราะว่าเห็นเจ้าเว้ามื้อนั้นแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็โทรมาหาเราว่าซี้นะเพิ่น
โดย
เออ
ฝากเงินมาแล้วอยากสิซื้อไม้ซื้อหยังเตรียมเมี้ยนนี่แหละ
อืม
ว่ามันสิมีจักเส้นเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เราก็สิไปคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนว่าเพิ่นสิโอเคบ่หรือว่าจั่งใดบ่และในสามหมื่นเลยแบบบ่ได้หลุดบ่ได้หลุยเลยบ่
โดย อืมบ่ได้หลุดเว้าเว้าพอดีโลด
โอ้ เว้าพอดีเลย
เออเว้าพอดีได้สามหมื่นห้าน่ะ
อ๋อ
เออ
เว้าพอดีเลยแหล้วป้านางบาดนี้
เว้าพอดีเลยนะ อา
แบบขาดโตเลย
เอาส่ำนั้นเออขาดโตเลยถ้ามันหยังก็มันถือว่าข้อยรับผิดชอบแล้วนะคันมันลงมือแล้วมันตกลงแหละ
อ๋อ
เออในใดผิดพลาดก็ข้อยรับผิดชอบเอง
อ๋อแต่ว่าราคาสองหมื่นนั่นคือว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม บ่ได้เฮ็ดอืมคือว่าบ่ได้เฮ็ดแล้ว
โดยมันบ่
อืมอืม
นั่นว่าซะมันบ่คุ้มกับ
มันบ่คุ้มค่าแล้วมันหยังก็แพงคุมื้อนะว่าพื้นน้ำมูกน้ำมันก็โอ้ให้สาวพันแล่นรอบเดียวก็เบิดแล้ว
ค่าแรง โดย
<laughs> โอ้เดี๋ยวว่า
<laughs> แม่นแหล้วน้ำมันมันก็แพง
เออน้ำมันก็แพงมันหยังก็แพงห้องชีพท้องตลาดการอยู่การกินก็ไปเงินสี่ห้าแสนลงตลาดก็มันที่ได้เพียงมามาคิดใส่แล้วโอ้ยว่า
อืมเดี๋ยวจั่งใดเราสิถามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นใหม่เด้อลุงเด้อ
โดยโดย
อ่าว่าเพิ่นสิจั่งใดแล้วเราก็สิหาถามเบิ่งหลายผู้หลายคนถามหมู่ถามพวกแหน่
โดยคันว่าเพิ่น เออ ถามเบิ่งอืมอืม
อ่า
แม่นแหละ
เพราะว่าราคานี่ก็ถูกหรือแพงเราก็อ่าแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิว่ากันเนาะคันเราสิรับปากจ้างเราก็รับบ่ได้เพราะว่า
โดย แม่นแหละ
ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่
โดยโดยโดย
ว่าโอ้เพิ่นก็สิว่าจั่งใดหั้นนะแล้วก็ทาง
เออ
เอฟ ซี เนาะ
โดย
ช่วยกันตัดสินใจ
อ่า
ว่าราคานี่สิเป็นจั่งใดเนาะ
เออเหมาะสมบ่เนาะหรือว่าบ่เหมาะ
โดยมันเหมาะสมบ่หั้นนะเพราะว่ายกเสาขึ้นแล้วก็ฝาก็เป็นไม้เหี้ยนี่แหละ
อืมอืม ถามเบิ่ง โดย
แล้วก็คันบ่ได้ขัดเบิดเนาะ
อา
เออไม้ก็บ่ได้กบ
ๆโดย
เฮ็ดแบบนี่แหละก็ว่ายากบ่
อืม
ยากแหน่ง่ายแหน่แหละเงินคำเนาะ
เอ อยากแน่ยากคือง่ายง่ายคือยากนะว่าซั่น
แม่นหาเงินหาคำมันก็ยากแหน่จักหน่อย
เออเออแม่นนะ
ก็คือว่าคุยตกแตกกันจั่งใดก็สิเออแม่นหยังแม่นหยังคาคอสาวซา
โดยสบายดีเด้อ
แม่นหยังได้กระปุกหยังอะน่ะ
พุ่งน้ำ
คือบ่มีน้ำจ้ะ
บ่กินหมดแล้ว
โอ้มาแต่ไส
มาจะปลูกมัน
อ๋ออ๋อๆๆดุๆเนาะ
งามเขาดีแล้ว
เอองามเข้าดีแล้วมีงานจะได้มีเงินใช้
อืม
โอ้ยก็เดินก็พอได้ใส่อยู่
เออพอได้ใช้เนาะแบ่งแหน่เด้อคันได้หลาย
อืม
<laughs> เอออาซะบ่มีแต่เราสิจ่ายเงินให้ทางลุงบัดนี้เนาะมีอยู่เก้าต้นตกอยู่เท่าใดลุง
โดย โดยโดยโดย ล้านแปด
ล้านแปดเนาะ
สอง สองเก้าสิบแปดโดย
อ๋อโดยโดยโดยเดี๋ยวสิจ่ายเงินทางลุงเพิ่นก่อนอ่าคือว่าก็คุยกันตกแตกเนาะเรื่องเรือนเรื่องซานก็ทางลุงเพิ่นก็ยังบ่ได้รับปากเฮ็ดเพราะว่ามื้อนั้นเว้าก็เว้าแบบแบบคร่าวๆไว้เพิ่นว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ตกลงคือว่ามื้อนี้ก็ในราคาที่เพิ่นสิเฮ็ดนี่ก็คือตกอยู่ราคาในสามหมื่นห้าเนาะสามหมื่นห้าเงินบาทนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ โดย โดย
ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะป้านางเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวใจเราก็สิเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้มีแต่สิจ่ายค่าเสาทางลุงก่อน
โดย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ล้านแปดเนาะ
โดยล้านแปดแสน
อ่ะป้านาง อันนี้ก็เงินจากแม่บุญทวีแหละมาซื้อเสาให้เจ้า
เราว่าบ่ได้อันนี้
ฮะ
<laughs> อึ้งอึ้งแล้วว่า
มีหยัง อึ้งอีกแล้วเอา
มองให้ลุงชูนบ่
ให้ให้ลุงชูนแหล้วลุงชูนหาเสาให้เนาะเจ้าสิเอาไว้บ่
เลย อ่ะ
อ่า
เออ
ใจเด
โด้
อแม่บุญทวีเอ้ยมีหยังก็ดีเจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อจ้ะ
ยโดยโดย โดยโดย
หวงหน้าที่การงานก็ให้ราบรื่นโดยโดยดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเป็นห่มโพมใจให้ลูกให้หลานเด้อต่อไปเรื่อยๆอ้าวสาธุ
โดยโดย โดยเนาะสาธุ
สาธุ
ดีใจอยู่บ่ป้าบัดนี้
ดีใจอยู่
ดีใจ
โดย
ดีใจก็จักสิแนวใดแหล้วเนาะเฮือนก็แบบ
ฮะ
<laughs>
เปลี่ยนแปลงตลอดแท้ก็เฮือนป้านางนี่คือขัดข้องดุแท้
จังว่าละใหม่ก็สิใหม่อยู่ไปสิต่อไปบ่
อาใครดอกอันเสาก็
เนาะ
ป้าก็คิดอยู่เด้อ
บ่
มันมันมอมอแล้วเนาะมอมอแล้ว
เด้อ
ว่าหม้อแล้ว
ของเสาก็ได้เลยเด้วันนี้เออ
อืมอืมอืมทีแรกว่า
เออ
สิมาถามเรื่องไม้เรื่องตอกนำได้ว่ามันสิมีจักเส้นจักเส้นแป้นจักแผ่น
โดย
อ่า
อ่าแล้วสิสั่งมาทีเดียวเลยตรงข้าวคือค้างอิหยังมันมีเท่าใดแล้วสิสั่งมาเลยพร้อมกันเลยอ่าบัดนี้ทางลุงเพิ่นเว้าแนวนี้เราก็เลยโจะก่อน
อืม
รอก่อนว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่สิว่าจั่งใด
ก่อน ตามกันก่อน โดย
อ่าเราก็ได้จั่งใดก็ได้เฮ็ดอยู่ดอกป้าบ่ต้องบ่ต้องนอนไห้ดอก
อืม <laughs>
ได้เฮ็ดอยู่หากฟังไปนี่ล่ะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าจั่งใดเออแล้วเราก็สิหาถามเบิ่งหลายผู้หลายคนเนาะ
จ้ะ โดย
คันเราสิรับปากโลดมันก็บ่ได้เราก็ต้องอั่นถามก่อนอืมบางเทื่อผู้นี้บ่เฮ็ดมันผู้มีผู้ใหม่เฮ็ดเนาะอืมเราก็จั่งว่ากันคือว่ามื้อนี้มาฮอดก็สิไปเวียกต่อเราก็ได้ให้เรื่องมีหยังเราก็สิโทรมาหาเจ้าดอกเด้อ
โดย โดย
เออบ่ต้องคิดหยังหลายมีแต่ทำความสะอาดไว้ท่าหั้นแหละอืมบ่มีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเองกับลูกชายย่อขึ้นเลย
<laughs>
ไม้กาดจะโดนห้องน้ำก็ยังก่อขึ้นได้เด้
เออ
<laughs>
ก็ได้อยู่โตมันต่ำเนาะโตมันสูงก็เฮ็ดบ่ได้แหละ
อืม เออมันสิเฮ็ดบ่ได้ติ
เออ
โดย
เออโอ้โอ้รถมาอีกแล้วเพิ่นสิปลูกมันบ่อันนี้น่ะ
เออ
สงสัย
ที่แม่นละวะก็สงสัย
อืม
ปลูกมันนั่นแหละ
บ่อันนี้บ่สาวๆเราไปปลูกจ้าง
พุ่นดอนน่ะ
โอ้เพิ่นไปปลูกรับจ้างติเราไปกับผัวเรา
ดอนไกลๆ
ให้รถเพิ่นไปก่อนยังคุยกัน <laughs> มันแซวๆอยู่เนาะ
โดย
อ่ามีแต่บ่มีหยังหลายเฮาก็ได้มีแต่รอถามทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็มีแต่ให้ทางป้านางขอบคุญขอบคุณไปทางแม่เพิ่นเด้อที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเด้อป้าเด้อ
โดย อ่ะ ก็ขอบอกขอบใจอั่นแม่สิยื่นมือมาหาใส่ให้ลูกอีกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ให้แม่ก็อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้แม่ก็มีแต่ความสุขความเจริญเว้าแล้วก็
มันหยังคือสั่นแท้อันนี้สิล้มแล้วบ่อันนี้
<laughs> สาธุ
เพิ่นง่อยๆบ่สั่นอีกแล้วเบิ่งเย็นบ่มือเย็นอีกแล้วจักป้านี่โอ้
<laughs> เอ้ย
เออ
ก็คิดก็ว่าก็มีหวังต่อไปอีกหั้นแหละ
อืมบ่เป็นหยังดอกได้ส่ำนี้แล้วก็เพิ่นช่วยมันก็ช่วยไป
เลย มาหันหาโลกกันเท่านี้ก็คืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสาธุ
เพิ่นคิดได้อำหลังเพิ่นสั่น <laughs> ป้านาง <laughs> สั่น
<laughs> มันอึ้ง
เออบ่
เออมันอึ้งมันอึ้ง
สั่น บ่เป็นหยังเนาะอ่าเดี๋ยวจั่งใดเราก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวมีหยังก็จั่งสิโทรมาหาป้าเด้อป้าเด้อ
โดย
อือเราก็สิคุยกับทางแม่เพิ่นก่อนว่าจั่งใดก็ได้มื้อนี้เราก็สิไปเวียกซะก่อน บ่มีหยังดอกเราก็ได้แวะมาจ่ายเงินลุงแล้วก็ว่าสิมาถามเวียกถามงานเลยหากว่ามื้อนี้มาฮอดนี่ก็ เราก็สิไปเวียกเนาะบ่มีหยังหลายเราก็มีแต่มือสิบนิ้วคือกันกราบขอบบุญขอบคุณไปทางแม่บุญทวีเนาะที่ไว้วางใจให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ในครั้งนี้ให้แม่
จ้า อ่า
และครอบครัวของแม่อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเนาะให้มาส่ำใดกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อแม่เด้อขอให้แม่สุขภาพเข้มแข็งเนาะขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนบ่ว่าแม่ไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ แล้วก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาและก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายด
สบายีดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาคุยกันมานี่ก็โอ้ย อันนั้นไปอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางลุงเพิ่นบ่รับเฮ็ดเนาะราคาสองหมื่นว่าซั่นมามื้อนี้ก็เลย มีการเปลี่ยนแปลงไปหน่อยหนึง โอ้ ก็เลยว่าบ่ได้อันนั้นซ้ำ โอ้ สบายดีเด้อป้าสิไปไสต่อวันนี้ <laughs> ทางสาวดวง โอ้โดยโดยอ่าจังใด เออจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งทางเฮาก็สิไปคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ใหม่เนาะอันนี้แหละเฮือนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิถามเบิ่งหลายผู้หลายคนเนาะว่าจั่งใดว่ามันเหมาะสมบ่ในราคาสามหมื่นห้าอ่ามันก็มีแต่ฝาไม้เหี้ยพี่น้องเอ้ยไม้ก็บ่ได้กบบ่ได้หยังเนาะเฮาก็จับใส่โลดอ่าจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็ฝากติดตามและให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี